จากศึกดาบโบราณ จนถึงกระสุนปืนในยุคปัจจุบัน สงครามแต่ละยุคหล่อหลอมความเป็นไทย นี่คือเรื่องราวของสงครามในประวัติศาสตร์ไทย อันเปี่ยมด้วยความกล้าหาญ เสียสละ และความไม่ยอมจำนน
ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงนำทัพเดินทัพฝ่าป่าดงพงไพร เพื่อรวมดินแดนให้เป็นปึกแผ่น อาณาจักรสุโขทัยจึงได้ถือกำเนิดขึ้นด้วยหลักแห่งความเป็นธรรมและอิสรภาพ
เมื่อศัตรูรุกล้ำ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพอย่างองอาจ และเข้ายุทธหัตถีกลางสมรภูมิ จารึกชัยชนะเหนือพม่าด้วยพระแสงของง้าว เพื่อรักษาเกียรติยศและเอกราชของชาติไทย
เสียงโหยไห้ดังกึกก้อง เมืองศรีอยุธยาแตกในเปลวเพลิง ศัตรูเผาทำลายวัดวาอาราม วิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยอย่างย่อยยับ เป็นบทเรียนแห่งความประมาทในประวัติศาสตร์
กลางเถ้าธุลีสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงรวบรวมไพร่พลฝ่าด่านศึก ฟื้นฟูชาติภายในเวลาอันสั้น เมืองธนบุรีกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความหวัง และการฟื้นคืน
รัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี ต้องเผชิญกับกองทัพพม่าถึงเก้าทิศ พระปรีชาสามารถและความสามัคคีของชาวไทย ทำให้แผ่นดินรอดพ้นจากการรุกรานอีกครั้ง
ในยุคที่มหาอำนาจตะวันตกครอบงำอินโดจีน ไทยลุกขึ้นทวงคืนดินแดนจากฝรั่งเศส เสียงปืนใหญ่ดังก้องริมฝั่งโขง บอกเล่าความกล้าหาญแห่งทหารไทย
8 ธันวาคม 2484 ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกไทย ตกอยู่ในจุดตัดของสงครามโลก แม้จำต้องยอมให้ผ่านทาง แต่จิตวิญญาณแห่งเอกราชยังคงเรืองรอง
ใต้เงาไม้และสายลับ เสียงวิทยุจากขบวนการเสรีไทย ยังคงส่งสัญญาณ เพื่อร่วมมือกับพันธมิตร ต่อต้านญี่ปุ่น ประกาศว่า คนไทยไม่เคยยอมจำนน
แม้สงครามใหญ่สงบแล้ว แต่ชายแดนไทย กัมพูชา ยังคุกรุ่นด้วยความตึงเครียด ทหารไทยยังคงเฝ้าชายแดนอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและศักดิ์ศรีของชาติ
สงครามทุกครั้งสอนให้เรารู้จักคุณค่าของสันติ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่เคยขลาด ขอคารวะทุกดวงวิญญาณผู้ปกป้องแผ่นดินไทย